เอาเนื้อสดนะอยากดู เป็นเฝอเนื้อนี่ วันนี้เราอยู่ร้านอะไรนี้
พัน นางมิก
นางมิกอ๋อนางมิกน่าจะเป็นร้านดังประจำที่นี่เนาะ
จังหวัดร้อยเอ็ด
คนจะเยอะ
สารคาม
อันนี้อยู่อะไรนะห้วยทราย นี่30,000 กีบนะประมาณ60 บาทเนาะ
แพงไหมไม่แพง
ก็
ปกติ
เนื้อราคาเนื้อมันก็ประมาณนี้แหละ
อยู่ไทยก็60 บาทบ่
แม่นแม่นถ้าเป็นเนื้อนะ
แล้วไทยไม่เนื้อเปื่อยเลย
แต่ว่าเนื้อเปื่อยเขาก็มีแต่ว่ามันมืด
อันนี้ มีมันหมดมันหมด
จะมาช่วย
มันจะมาช่วยจังได ยังไม่ทันเย็นเลยจะหมดแล้ว
ปกติซัมนี่เขาปิดทานเลยเนาะ
เลย
แม่น
นั่นไงผมบอกพี่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ดีกว่า
นี่
ได้กิน
นี่ พี่โจแกอันนี้เหรอที่บอกว่าเอาลวกเลยอ๋ออย่างนี้โอ้มันสุกเลย ได้แล้วได้แล้วนี่พี่ตกลงเอาเป็ดหรือเอาอะไร เอาเป็ดหรือเอาอะไรนี่มาดูก่อน
ไหน
นี่เนี่ยนี่
มักสุกเขาก็เฮ็ดสุกบ่มักสุกเขาก็บ่เฮ็ด
ขายยังผู้สาว
ไข่เฟอ
ไปเบอร์
ขายเผืออุ้ย
เอาไปเอาพี่นั่งโต๊ะหน้าเดินใช่ไหม
เฮ้ยเอาสุกวันนี้อันนี้ให้ผมกินดิบเลยไหมเนี่ยแบบนี้
ไม่นี่ของผมอันนี้ของผม
เอาละ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเจ้า
เอาสุก
เอาสุกเอาสุกอีกถ้วยหนึ่ง
แล้วหมูตุ๋นไม่มีเหรอ
นี่
หมูตุ๋นบ่มีเจ้า
ไม่มี อุ้ย
คนลาวส่วนหลายจะบ่กินอันแบบตุ๋นแบบเปื่อยๆอยู่นี่
เนาะมันแซ่บเนาะ
คนไทย มักตุ๋นเนี่ย
คนไทยมักตุ๋นคนไทยบ่มักยำ
เออ
ใช่
ตุ๋นเลย
แต่คนเรามักตั๋วคนไทยมักตุน
แมนเจ้าต้มขวดตุ๋น แล้วภาษาเนาะใช่ไหม ขายยังเจ้าขายยัง
ใคร
เสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟก่อนเลยนะ
เสิร์ฟบอก อย่างนี้เขาจะถ่ายคลิปอยู่
ก่อนนะ อ๋อยังเหรออ๋อยังเพิ่งเสิร์ฟนี่อันนี้คือเอาแบบสุกๆแม่นปะ
เสิร์ฟสิ
ได้แล้ว
นี่แบบเขาก็จะลวก
วู้วู้วู้น่ากินจังเลยน่ากินจังเลยวู้วู้วู้
นี่เสร็จแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่
ถ้วย20 บาทได้เยอะมาก
20
20 บาทได้เยอะมาก
ไปให้น้องไปเสิร์ฟไปเสร็จแล้ว
นี่เหรอ ของคุณแดงๆนะ
ของผมแดงๆของพี่ดำๆอ๋อแล้วก็มี
นี่ ร้านอะไรชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรอย่างเนี่ย
นะเดี๋ยว
อ่านนางมิก
ร้านนางนี้
ร้านน้ำมิกนี่เขาจริงๆเขาเที่ยงเขาก็จะปิดแล้วเนาะวันนี้ลูกค้าเยอะมาก
โอเคนะ20 บาทได้เยอะมากครับ
โอ้พี่ที่มันแพงคือมันแพงก็แถมนี่
โอ้มันแพงเพราะผักนี่โอ้ยคุ้ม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 ยังไง
โอ้ โอ้ว่าแล้วทำไมมันแพงจัง
<laughs> มันได้ผักเยอะ อันนี้เขาให้กินหมดเลยเหรอหรือว่าให้กินเท่าไหร่ก็ได้
ตามใจ
น้ำก็ฟรีอู้ร้านนี้ดีมากๆน้ำก็ฟรี
ตามใจ พี่โจเฮ้ยเขามีลูกชิ้นด้วยอ่ะ
มีลูกชิ้นให้ด้วยนะ
นี่ โอ้
เฝอ น้ำก็ฟรี
น้องก็ทำเฝอต่ออันนี้จะทำโอ้เป็นหม้อไฟเหรอ
อันนี้ โดยก็จะเอาอันแบบน้ำร้อน
อ๋อก็จะมีแบบหม้อไฟด้วย
เวนโมไฟ
อ๋อแม่นหม้อไฟ
แม่เราจะอุ่นน้ำให้มันร้อน
อ๋อก็คือน้ำนี่ร้อนไม่พอเขาก็เลยไอ้นี่ น้องเขาก็เตรียมให้อีกคนนึงก็เอาชามมาวาง อีกคนนึงก็ลวก นี่ลงไป อันนี้กี่ถ้วยเป็นเนื้อบอก
โดย
อ๋อแต่ว่าเขาบอกว่าขอน้ำร้อนๆเลยอ๋อเขาก็เลยไปอุ่นหม้อไฟฟ้าให้ อ๋อ เขาใส่เป็นหอมเจียวนะไม่ใช่กระเทียมเจียวปะอันนี้หอม
กระเทียมเจียวเจ้า
อ๋อกระเทียมเจียวคือกันโอ้ดู อันนี้สักอันนี้ก็30,000คือกันเนาะ
โดย
คือขั้นต่ำคือ30,000มีพิเศษปะ
มีเจ้า
พิเศษเท่าไหร่
จะมันจะมี70 80
อ๋อ70 80 100ก็มี
แล้วแต่คนสั่งเจ้า
อ๋อก็คืออยู่ที่เนื้อว่าเนื้อเยอะเนื้อน้อยเนาะ นี่ดูดิหุ้ยน่ากิน เป็นร้านดังห้วยทรายเนาะบ่อแก้ว นี่ขนาดคนในเมืองน้อยๆนะแต่ว่าพอมาเจอร้านนี้โอ้โห เขามาหนีมาอยู่ที่นี่หมดเลยนี่แล้วมาแล้วนี่เพิ่ม นี้ก็คือเอาความร้อนเนี่ยขึ้นไปเลย โอ้ น้องเขาจะกะพอดีว่า2ถ้วยอ๋อโอเคเนี่ยเสร็จแล้วแล้วน้องเขาก็เสิร์ฟระวังล้มนะน้องนะ ได้มาแล้วครับพี่น้อง แต่เครื่องปรุงไม่พอเต็มโต๊ะนะเราก็เลยเอาไว้ข้างล่างเดี๋ยวขอปรุงหน่อย เดี๋ยวก็คงมาเอาเครื่องปรุงเขา เดี๋ยวชิมก่อนนะ
ไม่ต้องปรุงเลย
ไม่ต้องปรุงเลยเหรอ นี่เส้นจะประมาณนี้นะ โอ้โห
ใส่นี้ด้วย
เฮ้ยแต่มันหอมมาก อ๋อก็คืออันนี้ก็เป็นจิ้มหรือว่าใส่ก็ได้เนาะ
เข้มข้นเข้มข้น
ชิมกัน เฮ้ยมันรสชาติเหมือนบ้านเราเลยนะ น้ำซุปอร่อยมากแล้วก็ นี่เขามีคล้ายๆถั่ว
ใช่
มัน ถั่วอะไรทั้งอย่างเนาะ
ถั่วเน่า
แล้วก็นี่เลย ที่นี่เขาสำคัญคือเขาผักเขาให้เยอะมาก เนี่ย ที่แพงเพราะเขามีผักแบบนี้นะคุณจะกินเต็มที่เลยคือคนไหนกินเบิ้ลได้นี่เก่งมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะ เพิ่มพริกหน่อยดีกว่า ที่นี่เขาก็มีซอสอะไรพวกนี้ด้วยนะ
เอาละเอียดเลย
มีตะเกียบแบบนี้นะไม่ได้หรอ
ใช้กี่คนนะ
ไม่รู้เป็นร้าน เราลองเนื้อดู
ใส่นี่ work กว่า
อร่อยอยู่ ใส่เนื้ออร่อยนะผมจะจิ้มกินไง แล้วมีพริกเผา พริกเผาหน่อยหนึ่ง คิดผิดหรือเปล่าว่าใส่พริก เขากินแบบมีพริกป่น มีน้ำตาลจริงๆมันอร่อยอยู่แล้วนะ
โอ้ใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
เนาะ เห็นไหม แม่ผมจะทำให้มันเป็นสองรสชาติไง นี่เสร็จแล้วก็ได้ละ แล้วเราจะกินในมุมที่ มันจะเรียกว่ามันเผ็ดๆนะ เดี๋ยวเราชิมหน่อยนะ ก็ได้อยู่นะแต่ว่าพริกเผามันทำให้มันเผ็ด มันก็มีกะปิอะไรให้กินด้วยนะ
มีด้วยเหรอ
เห็นไหม แต่ฉันจิ้มนี่ก็อร่อยนะกะปิอุ้ย ก็ไม่ผัก ผักกาดขาวมีผักอันนี้ บ้านเรามันเป็นหญ้าหรือเปล่าวะ เขาเรียกใบอะไรใครรู้บ้าง จะอยู่บ้านเราเหมือนมันก็เราไม่กินกันเนาะ มันจะซ่าๆต้องเอาดูให้หน่อยเด้อใครว่าเรียกใบอะไรนะ อยู่เมืองไทยผมจะได้ไปกินเนาะ จะได้
ผมเป็นนะครับใต้คลิปครับมีรางวัลครับ
มีรางวัลครับใต้คลิปใต้คลิปเมนมา
<laughs>
เอาจริงๆ <coughs> เมนมา
บ้านพ่อนี่สิน
บ้านพ่อมีสิน ลองดูนะ ว่า ใครรู้ ว่ามันคืออะไรเนาะ นี่ละกัน ใครรู้ว่าเป็นอะไรเนาะก็ลองดู มันเป็นใบอะไร หยิบหน้าผมเนาะ แต่อร่อยดี อร่อยอร่อย จริงๆชามมันต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยนะมองเห็นใกล้ๆชาม นะ เนี่ยในชามเป็นแบบเนี้ย นี่ผมอยู่กับพี่โจ เที่ยวใส่ใจไปทั่วโลก ดีมาก มีแบบผักบุ้งดิบใบหูเสือแล้วก็ อะไรสะระแหน่
โอ้เต็มนี่เลย
หนึ่งชั้นมากเลย
พยายามทำไงเสียงผมสวัสดีครับ
<laughs> มีซอสพริกให้กินด้วย ฝรั่งก็มาเที่ยวเนาะ เนี่ยเฟอ เด็ดจริงร้านเนี้ย ยอม อร่อย
ตกลงชื่อร้านอะไรคุณนะ
นั่งอะไรสักอย่าง คนเต็มร้านเลย แต่เราก็นั่งกินข้างนอกเนี่ยแหละไม่รบกวนเขา เริ่มเผ็ดแล้วครับตอนนี้เหงื่อเริ่มออก เนื้อเขาไม่เหนียวนะ จริงๆก็มีเนื้อเป็ดแต่ว่า ประมาณเนื้อเป็ดมัน ไม่มีนะ อร่อยมาก อันนี้มันเป็นถั่ว ผักถั่ว หาอะไรพี่ ผักหลายอย่างมากนะ ถ้าอยากกินเค็มก็กะปิ ปิดอะไรไป อร่อย อร่อย ปลาบ้องอ่ะ โอ้ยโจนี่ผักอันเนี้ย กินแบบนี้เลย แบบ สุกี้เลย จริงๆก็ให้กินเนื้อแหละ กินแบบนี้นะ แบบจิ้มเนื้อ อร่อย ให้อยู่60 บาทแล้ว คนกันละเห็นไหม เนื้อให้หลายอยู่นะ ตอนนี้เราอยากกินเปรี้ยวเพิ่มก็ใส่เปรี้ยวไป อะไรเนี่ย เยอะ วิชามเขาใหญ่อยู่นะ สมัยก่อนร้านนี้ก็น่าจะขายอยู่ประมาณ <coughs> 150,000นะ 150,000ก็คือ60 บาท มันก็ขยับ เท่าตัว มาเป็น30,000เลย อร่อย คลิปแค่นี้นะพอดีจะคุยกับพี่โจนะครับสวัสดีครับ ของฟรีเยอะมากน้ำปลาก็มีทิชชู่ก็มีโอ้60 บาทคุ้มเลย